เที่ยวประเทศเกาหลีใต้ 6 วัน 5 คืนค่ะ หลังจากเที่ยวซีอานนะคะ เราบินเข้าปักกิ่งเนาะ แล้วก็บินจากปักกิ่งมาที่กรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ โดยที่เราลงที่สนามบินกิมโปค่ะ ทริปนี้เกือบทุก flight เราบินด้วยสายการบิน China Airlines นะคะ ซึ่งให้ Transit Hotel ฟรี มีรถรับส่งสนามบินดีงามมากค่ะ และเนื่องจากเป็น flight ออกจากจีนเนาะ แพ็กเกจอาหารก็จะน่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นกล่องหมีแพนด้าน่ารักมากอลังการ แถม side dish ก็ยังเป็น Tupperware ดูดีดูไฮโซมากเลยค่ะ เราชอบโยเกิร์ตมากๆเลยนะ ส่วนอาหารก็มี2 choice ให้เลือกเนาะ เราเลือกเป็นเมนูข้าวนะคะ ก็ถือว่า safe ค่ะ อร่อยอยู่ เอาละเตรียมตัวผ่านตม.เกาหลีกันดีกว่าค่ะ
อยู่เกาหลีแล้วค่ะทุกคนผ่านตมเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านอย่างรวดเร็วชิลๆมากไม่ถามอะไรเลย ฮ่าแต่ว่าเรามาลงที่กิมโปเอ้ย แต่ว่าเรามาลงที่สนามบินกิมโปนะคะ เขาก็ค่อนข้างชิลนิดนึง
ออกจากสนามบินแล้วเราเข้าเมืองด้วยวิธีการนั่งรถบัสนะคะ นั่งชิลๆไปค่ะชั่วโมงหนึ่งสนามบินไกลตัวเมืองอยู่นะ ก็ดูวิวสวยๆงามๆไปนะคะ ทริปนี้ตาม plan เราจะอยู่ที่กรุงโซลแค่ 1 คืนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีเวลาเที่ยววันนี้ตอนเย็นๆเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้อีก 1 วันนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะนั่งเครื่องบินไปเที่ยวปูซานกันค่ะ เราจะอยู่ปูซานกันยาวๆเลย นี่ระหว่างทางเราก็ผ่านพระราชวังเคียงบอกกุงด้วยนะ ถ้าใครนั่งรถบัสก็แนะนำให้นั่งฝั่งซ้ายมือนะคะ หลังจากที่เช็คอินที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกมาหาอะไรกินแล้วก็ไปต่อกันที่ย่านเมียงดงค่ะ ก็คือย่านช้อปปิ้งนั่นเอง คนเยอะมากๆเลยนะคะ เด็กๆเยอะมากเลย เช้าวันใหม่นะคะ เรามี plan จะเข้าพระราชวังเคียงบอกกุงค่ะ ซึ่งพระราชวังเคียงบอกกุงเนี่ย ถ้าเราแต่งชุดฮันบกนะคะ เขาจะให้เราเข้าฟรีค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมาเช่าชุดฮันบกกันแบบนี้นะคะ ซึ่งเราจองมาจากเว็บไซต์นะทุกคน ราคา 150 บาทเท่านั้นคุ้มค่ามาก มีชุดให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ ชุดสวยมากดูงาน detail สินอกจากจะเช่าชุดแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีบริการทำผมให้ฟรีด้วยนะคะ แค่ทำผมเนาะไม่ได้แต่งหน้านะคะ แถมยังมีล็อกเกอร์ให้ใช้ฟรีด้วยนะ ก็คือสามารถฝากของไว้ที่นี่ได้เลยนะคะ เดินออกไปถ่ายรูปพระราชวังตัวเปล่าได้เลย สำหรับใครที่เกรงว่าจะเขินอาย ถ้าเราใส่ชุดฮันบกคนเดียวหรือเปล่านะคะ ไม่ต้องเขินอายเลยนะ เพราะทุกคนรู้ว่าถ้าใส่ชุดฮันบกแล้วเข้าพระราชวังฟรีเนี่ย ทุกคนแต่งกันหมดเลยค่ะ เราจะมีเพื่อนแต่งกันเยอะมากเลยดูนี่ อันนี้ก็จะมาจากหลากหลายร้านนะคะ ก็คือมีร้านให้เช่าชุดเยอะมาก แต่ละร้านก็ราคาแตกต่างกันไปเนาะ แล้วก็ลวดลายเสื้อผ้าก็คล้ายๆกันเนี่ยแหละ ที่เห็นแตกต่างก็คือความอลังการของทรงผมค่ะ อย่างแก๊งนี้นะคะ ชุดเหมือนเราเลยนะ แต่ว่าผมเขาอลังการกว่าเราเยอะเลย คำว่าเคียงบกกุงภาษาเกาหลีแปลว่า พระราชวังแห่งพรที่ส่องสว่าง หรือ The Palace of Shining Blessing เป็นพระราชวังหลวงหลักและเก่าแก่ของราชวงศ์โชซอน สร้างขึ้นโดยพระเจ้าแทโจในสมัยคศ 1395 อีก 200 ปีต่อมาก็ถูกทำลายในสมัยสงครามกับญี่ปุ่น ซึ่งพระราชวังเนี่ยก็ถูกเผาทำลายไปเกือบทั้งหมด แล้วก็ถูกทิ้งร้างเป็นเวลานาน และในปี 1867 เขาก็พยายามบูรณะพระราชวังนี้ให้กลับมาสวยเหมือนเดิม แต่หลังจากนั้นไม่นานเกาหลีก็ทำสงครามกับญี่ปุ่นอีกครั้งค่ะ พระราชวังก็ถูกทำลายลงอีกครั้ง และในปี 1990 เขาก็เริ่มบูรณะให้สวยแบบที่เราเห็นในปัจจุบันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปเดินเล่นริมคลองชองเกชอนกันต่อนะคะ อากาศดีมากเราสามารถเดินเลียบคลองไปได้แบบยาวๆเลยนะเอาละค่ะ เนื่องจากเรามีเด็กเนาะ เราก็เดินเล่นชิลๆไปในเมืองนะคะ หลังจากนั้นเราก็เตรียมตัวไปสนามบิน เพื่อที่จะบินไปปูซานกันค่ะ ไปปูซานก็ต้องไปหมู่บ้านวัฒนธรรมคัมชอน หรือที่คนนิยมเรียกว่าซานโตรินีแห่งเกาหลี หรือมาชูปิกชูแห่งปูซานนะคะ หมู่บ้านนี้เริ่มต้นมาจากสมัยสงครามเกาหลีที่ผู้คนอพยพมาเพื่อลี้ภัยเนาะ มาที่ปูซานเพราะว่าปลอดภัยนะคะ มาสร้างบ้านอยู่บนภูเขาหลังเล็กๆ กลายเป็นชุมชนสลัมแออัดค่ะ หลังจากนั้นรัฐบาลก็พยายามจะฟื้นฟูหมู่บ้านนี้นะคะ โดยการให้อาสาสมัครและศิลปินเนี่ยมารังสรรค์ศิลปะ สร้างสรรค์งานศิลปะ ทำให้หมู่บ้านนี้มีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็เห็นผลค่ะ เขาสามารถเปลี่ยนจากชุมชนแออัดสู่แลนด์มาร์คระดับโลกได้ แถมที่นี่มีดอกพอดกดสวยมากและเยอะมากเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นเนาะว่าเป็นชุมชนแออัดนะคะ เราก็จะต้องเดินขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นบันไดกันนิดนึงนะคะ ที่นี่ถ่ายรูปสวยนะ บ้านเรือนมีสีสันสวยงาม มีงานศิลปะสวยๆซ่อนอยู่ตามซอกซอยต่างๆ นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นเจ้าชายน้อยด้วยนะคะ คนรอต่อคิวถ่ายรูปเยอะมาก มีร้านค้าคาเฟ่แกลเลอรี่ให้เรานั่งพักเลือกซื้อของอะไรแบบนี้ด้วย มาต่อกันที่อาหารเกาหลีค่ะ อาหารเกาหลีของจริงต้องเครื่องเคียงเยอะแบบนี้นะคะ วันนี้น่าจะเป็นเมนูไส้ย่างกระทะร้อนเนาะ ทับทิมก็ไม่รู้นะว่าชื่อเมนูมันชื่ออะไร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นซุปเนื้อแกะนะคะ น้ำจิ้มเขาเยอะมาก มีแบบเผ็ดให้ด้วยนะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ
แต่ภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะภาษาเกาหลี
사모님
ซามูนิมซามูนิมก็ใส่ชีสลงไปในไส้นะครับมีไส้จืดแล้วก็โอ้เป็น ยำสาหร่ายนะครับเนี่ยคล้ายๆสาหร่ายยำมา สาหร่ายกับผัก
ต้นหอมนะ
อ๋อยำต้นหอมใช่ไหม อ๋อเป็นกระทะร้อนนะครับ ชื่อเมนูอะไรลองถามเขาหน่อยดิ ลองถามเขาหน่อย
사장님 이거 이름 뭐예요?
ซุปเนื้อแกะเจสซี่นี่คือ sheep นะ เนื้อ lamb นะ เนื้อแกะนะครับ เขาใส่ใบงาเกาหลีด้วยนะเนี่ย มีใบงาเกาหลีชื่อเกาหลีเรียกว่าอะไรนะ
깻잎
เจนเนบ เจนเนบ
เราไปต่อกันที่ busan National Geopark หรืออุทยานธรณีแห่งชาติปูซานค่ะ ที่นี่เขาสร้างขึ้นเพื่อปกป้องและรักษามรดกทางธรณีวิทยา ก็สำหรับใครที่ชอบแนวๆนี้ก็มาดูเพื่อศึกษาหาความรู้ได้นะคะ และเขาก็มีเน้นการท่องเที่ยวนิดหน่อยค่ะ ก็คือที่เรามาวันนี้นะ เราสามารถนั่งรถรางเนาะเที่ยวในอุทยานตรงนี้ได้นะคะ ก็จะมีจุดจอดรถเป็นจุดๆให้เราชมวิวกันค่ะ เนื่องจากเป็นคาบสมุทรใช่ไหม เราก็จะเห็นเป็นพวกวิวหน้าผาอะไรแบบนี้นะคะ มีคนมาเดินเล่นออกกำลังกายด้วยนะ และเนื่องจากทริปนี้เรามากับเด็กเนาะ เราก็ถือว่าเป็นการให้เด็กได้มาเรียนรู้ธรรมชาติได้มาวิ่งเล่นอะไรแบบนี้นะคะ และเนื่องจากเราไปปูซานกันหลายวันนะคะ มันทำให้ตารางเราค่อนข้างแบบชิลๆหลวมๆ ส่วนใหญ่เราก็จะเดินเล่นอยู่ในเมืองปูซานนี่แหละค่ะ เดินเล่นนั่งรถเล่น เดินซื้อของอะไรแบบเนี้ย ชมบรรยากาศวิถีชีวิตของคนที่นี่ นอกจากนี้เราก็ไปที่ตลาดปลาปูซานด้วยนะ คือตลาดตรงนี้เขาจะขายอาหารทะเลแบบเยอะมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ชอบกินอาหารทะเลคือแบบน่าจะชอบ แต่ว่าคนน้อยมากเลยช่วงนี้ เหมือนกับว่าเราสามารถเลือกวัตถุดิบและให้เขาทำอาหารให้เราได้เลยนะคะ อีกหนึ่งจุดที่ต้องไปเช็คอินค่ะ นั่นก็คือชายหาดแฮอึนแดนั่นเอง จริงๆชายหาดที่นี่สวยมากเลยนะ แล้วก็สะอาดมากด้วยนะคะ อากาศกำลังดีเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็ถือว่าไม่เยอะ ที่นี่มีป้ายแฮอึนแดให้ถ่ายรูปด้วยให้รู้ว่าเรามากันที่ชายหาดแฮอึนแดนะ ไม่ใช่ที่อื่นนะคะ และเหมือนเขากำลังเตรียมทรายเพื่อที่จะมีการประกวดการก่อกองทรายกันมั้ง นอกจากด้านหน้าจะเป็นวิวทะเลสวยๆแล้วด้านหลังก็จะเป็นวิวตึกนะคะ สวยงามมาก วิวตึกแบบสูงมากๆเลยนะ Tourist Trap ที่ต่อไปก็คือการนั่งรถไฟเลียบชายหาดแฮอึนแดค่ะ หรือใครอยากจะนั่งรถไฟลอยฟ้าที่คนไทยชอบเรียกว่ารถไฟปุกปิกก็ได้นะ ราคาก็แรงอยู่นะคะ เราก็เลยนั่งรถไฟธรรมดา จะเห็นว่าในรถไฟเนี่ยเขาสร้างให้หันหน้าเข้าสู่ชายหาดอย่างเดียวเลยนะ คือด้านหน้าเราจะเป็นวิวชายหาดวิวทะเลแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นวิวภูเขาที่ไม่มีอะไรเลยค่ะ ซึ่งก็จะมีหลาย station หลายสถานีให้เราจอดลงถ่ายรูปนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปที่อื่นต่อนะคะ เราก็เลยไม่มีเวลาลงถ่ายรูปค่ะ นั่งรถไฟสายนี้ไปยาวๆเลย อันนี้มีรถไฟอีกสายกำลังสวนมานะ เขาก็จะเน้นสีสันน่ารักสดใสแบบนี้นะคะ เหมาะแก่การถ่ายรูป สำหรับรถไฟลอยฟ้าเนาะ รถไฟปุกปิกเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะ จะเห็นรางข้างบนอยู่นะคะ เอาจริงๆส่วนตัวคิดว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าอยากจะได้รูปวินเทจสวยๆอะไรอย่างเงี้ย อยู่ข้างนอกรถไฟแล้วถ่ายตัวรถไฟมันจะสวยกว่านะคะ เพราะชมวิวแล้วก็อย่างนั้นนะ อย่างที่เห็นนะคะ แต่การนั่งรถไฟก็จะทำให้เราสามารถไปถึงจุดชมวิวตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ มีจุดชมวิวแบบอย่างเงี้ย สกายวอล์กอะไรอย่างเงี้ย 2ที่นะ ถ้าใครอยากได้รูปรถไฟแบบคลาสสิกอ่ะ จะต้องมาที่ตรงนี้นะคะ เนี่ยเป็นจุดถ่ายรูปรถไฟสวยๆของเขาเลยนะคะ ถึงสถานีปลายทางแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งบัสไปต่อกันที่วัดแฮดงยงกุงซานะคะ ก็อยากจะบอกว่าที่เกาหลีเนี่ยดอกพอดกดเต็มไปหมดเลยนะ ช่วงเวลาที่เราไปคือเป็นช่วงที่กำลังบานสะพรั่งเลยนะคะ เรานั่งบัสมาแล้วก็ต้องเดินเข้าวัดกันแบบนี้นะคะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ วิวก็จะสวยประมาณนี้สำหรับวัดแฮดงยงกุงซานะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดที่ต้องไปเช็คอินค่ะ เป็นวัดที่สร้างอยู่บนโขดหินริมทะเลนะคะ ซึ่งจะได้วิวทะเลแตกต่างจากวัดอื่นๆที่เขาสร้างบนภูเขาค่ะ และแน่นอนว่าทางเข้าเนาะทุกคนจะต้องเดินลงบันได 108 ขั้น ที่เขาสื่อถึงการชำระกิเลส 108 ประการนะคะขากลับเขาบอกว่ามีทางกลับอีกด้านนึงนะ แต่ว่าเราก็กลับด้านนี้นะคะ เพราะว่าเรากลับมาถ่ายรูปสำหรับวัดนี้ก็เกี่ยวข้องกับเจ้าแม่กวนอิมนะคะ ก็ถือว่าเป็นพระโพธิสัตว์กวนอิมแห่งท้องทะเลที่ช่วยปกป้องผู้คนในทะเลเนาะ หลักๆเลยก็จะเน้นเจ้าแม่กวนอิมและมังกรนะคะ สิ่งที่น่าสนใจนอกจากรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมแล้วเนี่ยก็ยังมีเจดีย์3ชั้นเนาะ รูปปั้นอย่างอื่นแล้วก็จะมีรูปปั้น 12 นักษัตรค่ะ อ๋อเขาเคลมว่าเป็นวัดที่สวยที่สุดในเกาหลีด้วยนะ ผู้คนก็นิยมมาขอพรเนาะ ขอโชคลาภแล้วก็ขอบุตรกันที่นี่นะคะ ส่งท้ายทริปเกาหลี busan ด้วยการไปนั่งชิลนั่งปิกนิกที่สวนสาธารณะค่ะ เพราะว่าที่นี่มีสนามเด็กเล่นให้เด็กได้วิ่งเล่นนะคะ เราก็ปล่อยเด็กวิ่งเล่นกันไป ผู้ใหญ่ก็นั่งปิกนิกหาอะไรกินกันสวยๆนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทับทิมไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ